โค้ชด่วนกล่าวสุดซึ้งถึงทัพวอลเลย์บอลหญิงไทย หลังคว้าเหรียญทองแดงในเอเชียนเกมส์ 2022 สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารกีฬามาอัปเดตกันอีกเช่นเคย โค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุล หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมลูกยางสาวไทยกล่าวว่า ขอบคุณนักกีฬา แล้วก็ทีมงานสตาฟที่ช่วยกันต่อสู้ จนถึงวันนี้ ปีนี้เป็นปีที่แข่งกันอย่างยาวนาน ตั้งแต่ซีเกม ไล่มา VNL มาจนถึงเอเชียนกลางปี ชิงแชมป์เอเชีย และคัดโอลิมปิก ร่างกายของนักกีฬาเราค่อนข้างหนัก การเล่นของนักกีฬาเรามีอาการสวิงพอสมควร แต่วันนี้ต้องชื่นชมที่ร่วมใจกันต่อสู้อย่างดี เวียดนามก็ดี แต่ของเรามาดีกว่า ต้องขอบคุณทางต้นสังกัดของนักกีฬา รวมถึงครูผู้สร้างทุกคน ที่ผลิตนักกีฬาเข้าสู่ทีมชาติ ให้พวกเราสามารถต่อยอดมาสู้เหรียญรางวัลในเอเชียนเกมหนนี้ได้ ด้วยความหวังอยากจะเอาเหรียญกลับบ้าน ทำให้ช่วงแรกๆ มันไม่ฟรีสไตล์เท่าไหร่ แต่พอเล่นๆไป ทุกคนช่วยกัน ดึงกำลังใจกลับมา ใครดิ้นไปก็ดึงลง ใครไม่ตื่นตัวก็กระตุ้นกันขึ้นมา ทำให้เกมวันนี้เราเอาชนะเขาได้ ในรูปแบบการเล่นในการแข่งขันปีนี้ เวลาการเตรียมทีมค่อนข้างน้อย ตั้งแต่ซีเกม หลายๆคนอาทิเช่น เพียวหรือบุ๋มบิ๋ม กลับมาก็ไปซีเกมเลย หลายๆคนก็กลับมาไม่ถึง 2-3 อาทิตย์ ก็ต้องไปต่อ ทัวร์นาเมนต์ในระดับทีมชาติ หลายๆ ครั้งมันต่อกัน เพราะฉะนั้นความแข็งแกร่งของร่างกายสำคัญมาก ไม่เหมือนลีก เพราะลีกแข่งทุกสัปดาห์แล้วพัก แต่ลีกการทำร่างกายก็อีกแบบ ทีมชาติก็อีกแบบ ทำให้การทำร่างกายต้องทำให้ดี แต่โปรแกรมปีนี้ต้องยอมรับครับว่ามันทำค่อนข้างยาก แมตช์ทัวร์นาเมนต์ก็เยอะ ทำให้เราไม่พัฒนาไปถึงจุดที่เต็มที่ได้เลย ทำให้มันมีอาการสวิงบ้าง ก็จำเป็นต้องบอกทุกคน ต้องรักษาร่างกาย ต้องพักฟื้นร่างกาย เพราะลีกเขาก็ต้องใช้เต็มที่เหมือนกัน เขาจ้างไปแล้ว ทุกคนเป็นมืออาชีพ ต้องดูแลตัวเอง อะไรที่ช่วยเราได้ก็ต้องเอาไป ความเป็นมืออาชีพ มันคือค่าตอบแทนที่เขาได้รับ บางส่วนและประสบการณ์ที่เขาได้ไปเล่น มันจะกลับมาส่งผลกับทีมชาติไทยต่อไป โค้ชด่วนกล่าวปิดท้ายว่า ขอบคุณแฟนๆทางบ้าน และก็ผู้ชมที่มาเชียร์ในสนาม พวกเราได้แรงเชียร์จากท่าน ต่อสู้และหยิบเหรียญนี้กลับไปให้คนไทย ขอบคุณลูกทีมทุกคนจริงๆ บางทีความยากลำบากมันมีทุกส่วน ไม่ว่าจะทุกครั้ง จะการเดินทาง ทุกอย่าง แต่เราก็ปรับตัวเข้าหากัน ทำให้สมบูรณ์ที่สุด ในเรื่องของการเล่น ผมหวังว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จ ในการที่ได้เล่นในระดับอาชีพ และทำในสิ่งที่ตัวเองรัก